พี่เจฟจำคลิปสั้นที่เราลงก่อนหน้านี้ได้ไหม
อือฮึ
ที่เกี่ยวกับการดูแลเรื่องแมลง ก็เลยเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการใช้น้ำดำน้ำแดง การดูแลเรื่องการคุมเชื้อรา แล้วปัญหาเรื่องการเจอเชื้อราเริ่มเยอะขึ้น แล้วก็แมลงด้วยเพราะว่าอากาศร้อน ให้พี่เจฟอะสาธิตให้ดูเลยครอบคลุมคำถามที่หลายๆคนถามเลย และนี่ก็คือเห็นพี่เจฟมารดน้ำงงเลย ไปสอง
คืออากาศร้อนนะครับ ปกติก็คือตอนเย็นเนี่ยคือจะเปิดพัดลมช่วยนะครับ เดี๋ยวผมรดเสร็จเนี่ยผมก็จะเปิดพัดลมไอ้น้ำที่เรารดไปก็จะแห้งพอดี แล้วอากาศก็จะเบาลงด้วย ความร้อนก็จะเบาลงด้วยนะคือถ้าคุณรดอย่างเงี้ยแฉะอย่างเงี้ยแล้วปล่อยให้อบๆอย่างเงี้ยมันก็จะเน่าได้หรือว่ามีเชื้อรามาบุกได้
อ๋อ นั่นไงเนี่ยที่พี่ฝนจะถามด้วยเพราะสภาพแวดล้อมในโรงเรือนข้างล่างเราเหมาะกับเป็นเชื้อรามาก
อ่ะ อากาศไม่ถ่ายเทก็เป็นหลักแสงไม่ถึงก็เป็นเชื้อรานะครับ
อืม
ถ้าแสงถึงถึงแบบเนี้ยเชื้อราก็ขึ้นได้ยาก เพราะเขาไม่ชอบแสงเชื้อราเห็นไหมเห็ดอ่ะเห็นเวลาเขาปลูกเห็ดไหมเขาจะปลูกในโรงเรือนแบบมืดๆเพื่อให้เชื้อรามันเกิด
อืม
เหมือนกันเชื้อราถ้าสมมติโดนแสงเข้าไปเนี่ยเขาก็จะไม่ไม่ค่อยเกิด
แดดไหมพี่เจฟจริงๆแสงกับความร้อนมันทำให้เกิดเชื้อราแต่ถ้าแดดปังๆเนี่ยไม่
ใช่ ไม่ความร้อนความร้อนทำให้เกิดเชื้อรากับความชื้นนั่นแหละ
อืม
ผมรดน้ำก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเปิดพัดลมช่วย
ไม่งั้นระหว่างนี้พี่ฝนถามไปเลย พี เอส บี คืออะไรมีประโยชน์อะไรบ้าง
พี เอส บี คือแบคทีเรียนะครับ เข้าไปในวัสดุปลูกเราอะไปไปกำจัดของเสีย มันมีไนโตรเจนที่แบบสูงด้วย
โปรตีน
อ่ามีอะไรในนั้นคือค่อนข้างครบที่ใส่ต้นไม้เลยนะ แค่ออสโมโคสกับน้ำแดง เพราะว่าในในวัสดุปลูกเรามันมันมีสารอาหารครบอยู่แล้วไง
คือไม่ได้ใช้อย่างอื่นอีกเลยถูกไหม
อ่าถูกต้อง
ส่วนการกำจัดแมลงพี่เจฟก็จะมีอยู่แค่สองอย่างเหมือนกัน
ก็ สตาร์เกิลจีกับ อี เอ็ม ไฟว์ แค่นั้นเอง
ก็คือตอนนี้ทั้งบ้านไม่มีอย่างอื่นนอกจากสี่สิ่งนี้ถูกไหมคะ
ถูกต้องถูกต้อง แค่นี้เลย พี เอส บี เนี่ยใช้ได้แบบทุกเมื่อเลย ขอแค่แบบมีแสงนะ เพราะชอบแสงเขย่านะ ปกติเนี่ย ห้าลิตรก็ฝาหนึ่ง แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยตวงใส่ลงไปอย่างนี้เลย
แต่เวลาแบ่งพี่เจฟพี่เจฟจะมีอัตราส่วนในการผสมอยู่นะคะ
มีคนเคยบอกว่าถ้าใส่ไม้ที่มีราคาแล้วตายขึ้นมาทำยังไง ใส่ให้ดูเลยนะ นี่ก้านส้มนะครับ ก้านส้มนะ
โอ้
อันนี้คาราเมลนะครับ ก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็นี่จานดำใส่ลงไปเลย อย่างนี้ได้เลยนะครับ คือเนี่ยไม้เล็กๆก็คือเนี่ยใส่ได้เลย
อืม
อ่ะเนี่ยใส่ลงไปเลยคาราเมล
อืม
คือเขาจะไปกำจัดของเสียข้างในนะครับ
ถ้าใครมีตัวฟอกกี้หรือมีไอตัวที่พ่นๆก็ใช้วิธีพ่นได้เลย
ใช่พ่นก็ได้ อันนี้เป็นเป็นบุตรไอ
ซ่อนลาย
ซ่อนลายเนี่ยใส่ลงไปอย่างนี้ เนี่ยประกายดาวก็ลดได้เลย
อืม เห็นพี่เจฟบอกว่าพี่เจฟชอบเอามาลดรอบๆที่พื้นด้วย
ใช่ คือที่พื้นทรายของเราบางทีก็มีของเสียไงเวลานานๆเนี่ยก็จะมีเนี่ยตะไคร่
ค่ะ
มีอะไรพวกเนี้ย แล้วก็จะเป็นดำๆ บางทีก็จะมันก็จะมีเชื้อลงเชื้อราบ้าง
แต่พวกนี้จะเขียวนะ เพราะว่าพี่เจฟใช้น้ำแดงบ่อยมาก
มันมัน อ่า ใช่ ผมก็จะลดลงไปนะครับ ใส่แล้วลดอย่างนี้ได้เลยนะ
ความถี่ล่ะคะพี่เจฟ
จริงๆทำได้ทุกครั้งที่รดน้ำเลยด้วยซ้ำ เพราะอันเนี้ยไม่ไม่ได้มีสารเคมีอะไร
อืม ปลอดภัย
ปลอดภัยนะครับ
อ่า
ปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าให้ดีก็แบบ สามวันครั้ง อาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็ ก็ ก็ได้นะครับ งดสารเคมีให้น้อยที่สุด ผมไม่ได้ใช้ไม่ได้ฉีดพ่นยาเชื้อราเลย ผมงดสารเคมีเพราะว่าปลอดภัยต่อคนกับสัตว์อี
ถ้าเป็น
เอ็ม ไฟว์ ก็เหมือนกันนะครับสามารถผสมอย่างเมื่อกี้นี้
อืม
แล้วก็ราดได้
หรือว่าเป็นแบบพ่นก็ได้นะอืม
พ่นก็ได้ แต่ผมจะบอกว่า อี เอ็ม ไฟว์ แนะนำตอนกลางคืนนะครับ ตอนหัวค่ำใช้ปริมาณที่เราบอกอะคือพอดีแล้ว อย่างสารเคมีก็เหมือนกัน ถ้าผสมมากไปเนี่ย ยากำจัดแมลงอะไรพวกเนี้ย ถ้าใช้มากไปใบก็จะเป็นเป็นจุดๆเหมือนกันนะครับ
เป็นรอย ใช่ค่ะก็
อีเอ็ม ไฟว์ ก็เหมือนกันนะครับถ้าสมมติว่าเราใส่เยอะเกินไปเนี่ย
อืม
ใบก็อาจจะเป็นจุดๆ หรือว่าถ้าใครผสมไว้
อืม
ก็เขย่าซะก่อนทุกครั้งที่ใช้นะครับ บางทีมันตกตะกอน
อืม อืม
แล้วเขาก็เวลาพ่นเนี่ย ก็จะเข้มข้นไป เพราะฉะนั้นก็เขย่าทุกครั้งนะครับ
อืม นอกจากที่เห็นพี่เจฟลด เวลาที่เป็นถาดรองน้ำเห็นพี่เจฟชอบหยอดลงไปในถาดรองน้ำด้วย ก็คือพี่เจฟก็เอา
นี่เลย อ่ะ ทำให้ดูได้เลย ใส่ลงไปเลย
นี่ที่เวลามีคนถามว่าไม่อยากลดเข้าไปข้างในกระถาง
เนี่ย
กลัวเรื่องน้ำเกิน กลัวเรื่องรากเน่า
อ๋อ เนี่ย ใส่ลงไปในจานรองได้เลย
มีคนถามในในคลิปที่แล้วมั้งที่เป็นคลิปสั้น
อือฮึ
ถ้าใช้วิธีแบบเราเนี้ยเนี่ยเป็นเป็นถาดหินค่ะลดลงไปในถาดหินได้ใช่ไหม
อือฮึอือฮึ อือฮึ ได้ ไม่มีปัญหา
ถ้าไม่มีจานรองก็คือ พี เอส บี มันก็จะถูกดูดซับขึ้นไปใช้งานจาก
มันมันไม่ได้ดูดซับอะ พี เอส บี มันเป็นสิ่งมีชีวิต มันจะเข้าไปหาที่เกาะ
เข้าไปอ้อ
ใช่ มันจะเข้าไปในหินพวกนี้แหละ หินภูเขาไฟอะ
อืม
เป็นรูพุนๆเนี่ย มันก็จะเข้าไป แล้วก็กำจัดของเสียข้างใน
อืม ก็คือสามารถแบบเอ่อลดลงไปในอย่างนี้ได้
จะลองได้
อืม
ใช่ ใส่เยอะก็ไม่มีผลอะไรนะครับ
เห็นส่วนใหญ่พี่เจฟจะชอบเวลาจะจะใช้อะค่ะ สมมุติอย่างเนี้ยใส่ในบัวอย่างเงี้ยพี่เจฟจะชอบพักน้ำไว้สักหนึ่งคืนก่อนใช่ไหม
อ่าฮะ จริงๆพักน้ำไว้หนึ่งคืน หรือน้ำในโอ่งคือจะดี
อืม
เพราะว่า อ่า อย่างน้ำออกจากก๊อกหนึ่งคลอรีน อันนี้มันคือสิ่งมีชีวิต อันนี้คือเดา
เป็นสูตรเราเนาะ
ถ้าที่ดีที่สุดคือพักน้ำไว้หนึ่งคืน
อืม
ให้คลอรีนมัน มัน มันหมด จริงๆน้ำในโอ่งคือดีที่สุด สำหรับที่จะใส่อันนี้นะ
อืม ค่ะ
สมมุติเรา เราลดน้ำก็เราก็ใช้น้ำก๊อกปกตินั่นแหละ แต่ถ้าเราเจอ
อืม
พี เอส บี เนี่ย เราก็จะเอาน้ำที่พักไว้หนึ่งคืน
อืม
ดีที่สุดสำหรับผมนะ
อืม
มันคือสิ่งมีชีวิตอะก็เลยตัดเรื่องคลอรีนออกไป ถ้าถ้ามันไปโดนคลอรีนก็อาจจะตุยได้
น้ำแดงน่าจะครอบคลุมแล้วแหละวิธีการใช้หลายๆคนที่สอบถามมา
อ่าฮะ
ต่อไปน้ำดำ พี่เจฟอาจจะไม่ได้สาธิต เพราะมันต้องทำตอนฟ้ามืด
หัวค่ำใช่
จะใช้น้ำดำ น้ำที่ใช้จะต้องพี่เจฟพักก่อนเหมือนกันไหมคะ
น้ำดำผมมีความรู้สึกว่าพักหรือไม่พักก็ได้นะ เวลาใช้เนี่ยก็น้ำห้าลิตรแล้วก็หนึ่งช้อน ตวงก็ฝาหนึ่งง่ายๆ สมมติเนี่ยอันเนี้ยห้าลิตรหกลิตร อันเนี้ยประมาณหกลิตร
ค่ะ
แต่ผมก็ใส่น้ำประมาณเนี้ยก็ใส่หนึ่งฝาแล้วก็ลดได้เหมือนกัน
ควรจะเว้นวันกันไหม ไม่ควรจะใช้ในวันเดียวกัน
ถ้าใครจะแบบเป๊ะเป็นเวลาก็อาทิตย์เว้นอาทิตย์อันนี้หนึ่งอาทิตย์ แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็ใช้น้ำดำหนึ่งอาทิตย์ เว้นอาทิตย์เว้นอาทิตย์อย่างนั้นก็ได้
พี่เจฟคะ กรณีคนที่เจอแมลงอลังการมาแล้วอะมาใช้น้ำดำณวันนั้นอาจจะยังไม่เต็มประสิทธิภาพไหม
น้ำดำเนี่ยผมจะบอกเลยนะครับว่าป้องกันคือสมมุติว่ายังไม่มีหรือมีน้อยเนี่ยเราฉีดป้องกันอ่ะมันก็จะน้อยมันก็เราก็จะหมดไป ถ้าคุณเห็นว่ามันโดนบุกเยอะแล้ว
ใช่ใช่
ผมแนะนำยา ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทัน ผมก็แนะนำว่าเอายาเนี่ยผสมลงในอย่างนี้เลยแล้วราดเป็นต้น คือถ้าฉีดพ่นเนี่ยมันคุมได้ทั้งโรงเรือนก็จริงนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันอันตรายต่อคน
อันนี้กรณีที่ไม่ใช่น้ำดำนะ กรณีที่เป็นเคมี
อ่ะเคมีที่เป็นสารเคมีอ่ะผมก็รู้สึกว่าผสมลงในนี้แต่น้อยลงกว่าปกติ
ค่ะ ใช่ อืม อืม
แล้วผมใช้รถเอาทั้งโรงเรือนเลย แล้วก็โจกลงไปในอันที่มีเยอะ แต่ตอนนี้เราไม่มีเราไม่ไม่มี
ไม่มีเพราะเราใช้สม่ำเสมอไง
ใช่ปรึกษาร้านขายยาได้เลย ใส่ลงไปแล้วแล้วราดต้นที่มีเยอะก็จัดหนักไปเลย แต่จัดหนักเนี่ยผสมน้อยไว้ก่อนนะ
ใช่ใช่ไม่งั้นต้นไม้จะ
อย่าผสมเยอะเพราะสารเคมีรุนแรงนะครับรุนแรงไม่ไม่ใช่ต่อคนต่อต้นไม้ต้นไม้ก็แย่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปริมาณอ่ะเขาทำมาพอดีนึกออกไหม
อืม
แต่อันนั้นอ่ะเขาฉีดในที่โล่ง เรามาฉีดแบบอย่างเงี้ยนะเราก็ต้องน้อยลงกว่าปกติอีก
อืม
ถ้าคุณไปใส่ตามปริมาณแล้วเอามาราดเนี่ยต้นไม้ก็แย่นะ ที่ผมทำนะ
อืม
น้อยลงมาอีกครึ่งหนึ่งเลย เพราะว่าเราจะราดโดยตรงไม่ได้ฉีดพ่นฉีดพ่นมันฟุ้ง
อย่าลืมนะคะ พูดในกรณีที่เขาเป็น อ่า ตัวเคมี
ตัวเคมีใช่
อืม ที่ต้องการจะกำ กำจัดที่เห็นมันจะจะแล้ว ล่าสุดเลยพี่เจฟ
อือฮึ
ที่มาปรึกษาเป็นรังมดอยู่ข้างในกระถางเลย อย่างนั้นคือเราควรจะต้องเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่เท
อี เอ็ม ไฟว์ ก็ใส่ไปในนี้แล้วราดเลย มดก็ขึ้นมาหมด มดไม่ค่อยมีปัญหาหรอกปัญหาไอ้พวก
ลายแดงลาสนิม
ไรเพี้ยอะไรที่มันเข้าไปกินตัวหัวมันข้างใน
อืม
มากกว่านะครับแต่เชื้อลงเชื้อราอะไรนะผมไม่ค่อยกลัวนะ
อืม
เพราะว่าเรามี อี เอ็ม ไฟว์ อยู่แล้วนะครับ ผมเปิดพัดลมช่วยครับ
อ่ะ เดี๋ยวไปเปิดพัดลมก่อน
แต่ก่อนผมจะเปิดแค่เบอร์หนึ่งนะ แล้วก็ใส่ไปใส่มาใช่ไหม
อืม ค่ะ
อันนี้เปิดเบอร์สองเลย
อืม
แล้วก็เนี่ยเห็นไหมใบไม้กระดิกกระดิกแบบเนี้ย
นี่ไง ใช่ไหม พอพัดลมมาเขาก็จะแบบ
อ่ะ อย่างเงี้ยเห็นปะ
ฟิว
ใบนี่นี่ไง
อืม
ใบกระดิกกระดิก เห็นปะ
อืม
เห็นปะ
อาจจะมีเสียงลมเข้านิดหน่อยนะคะทุกคน
เนี่ย ใบกระดิกกระดิกกระดิกอย่างเงี้ย คือเขาชอบเลย ผมเปิดพัดลมทิ้งไว้คือเกิดตาได้เร็วมาก วันที่ไม่สบายอ่ะ เปิดพัดลมตั้งแต่บ่ายสองอ่ะ ยันอีกครึ่งวันหนึ่งอ่ะ
อืม
กลับมาเห็นเกิดใบกันใหญ่เลยอ่ะ
<laughs>
ให้ฝนมาปิดแล้วก็ตอนเข้ามาดูนะ คือเขาเกิดใบกันพึบพับเลยอ่ะ
อืม
พอโดนได้ลมได้น้ำกับลม
อืม
อันนี้เพิ่งเกิด
อืม
อันนี้หลอดใหม่มาแล้วนี่
อืม
ของคนที่แบ่งนะ ฝากไว้นะครับแล้วนี่
อุ๊ยอันนี้ อันนี้ได้ใบใหม่ไปเลยอ่ะ
ใช่ ได้เพิ่มอีกหนึ่งใบ
อืมตอนแรกตอนแรกยังไม่มีใบนี้เนาะ
และอันนี้ก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งใบ
อืม
และนู้นก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งใบ
อ๋อ
ก็แสงถึง ลมถึง น้ำถึง ทุกอย่างจบ
แล้วก็ดูแลด้วยน้ำดำ น้ำแดงเสี่ยงสิ่งที่เกินจากน้ำดำ
ถูกต้อง
น้ำแดงก็คือจะมีแค่ออสโมโคสกับสตาร์เกิลจีนะคะ ครอบคลุมทั้งหมดแล้วแหละ ก็คือน้ำแดงช่วงเช้า น้ำดำหลังพระอาทิตย์ตก
อือฮึ
สามารถสลับกันได้ความสม่ำเสมอ เรื่องน้ำแดงไม่มีปัญหา น้ำดำก็ประมาณสักทุก
อือฮึ
ห้าถึงเจ็ด วันได้เลยถ้าใครสนใจอะไรไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือน้ำดำน้ำแดงก็ทักพี่เจฟไปได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ฝากกดติดตามพี่เจฟให้ด้วยทุกช่องทางเลย
อือฮึ ฝากไว้อีกเรื่องนะครับสำหรับแมลง
ค่ะ
เขาไม่ชอบความชื้น ถ้าในโรงเรือนมีความชื้น แมลงก็จะไม่ค่อยมีเหมือนกันนะ ถ้าเราเห็นว่าโรงเรือนแห้งเนี่ย ก็มารดน้ำเอา บางทีไม่ต้องรดที่ต้นไม้ก็ได้ รดสภาพแวดล้อมก็ได้ ถ้ามันแห้งเกินไป ให้โรงเรือนชื้นเข้าไว้ หรือสถานที่เลี้ยงชื้นเข้าไว้ ก็จะเบาแมลง
แล้วเจอกันคลิปหน้า อ่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายพี่เจฟด้วย